ไอ้ไอ้ ตุน
มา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 
สนับ
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มเอาดิ
พวกมึงแม่งพูดกันไม่รู้ภาษาจ้องกันเอาแต่ปลามากันแต่สวาตอนที่ไม่มันคอยเอาแต่จัดจะหามาศาสตร์คำศัพท์ไว้เหมือนกับศาสนาสอนคำเก่งกว่าที่ของจะหาลองเคาะเล่นนะว่าสมองจะหนาเด็กเฮียเลือดเย็นมากันสองก็หมาเอทีกับไทยด็อกไม่เห็นต้องสอนคาถาคุย
กูไม้เดียว
คุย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 
ไม้เดียวพอเฮีย
โอ้ยเฮียมึงก็ยังโง่เหมือนเดิมเล่นไปเลยพี่ชายเล่นไปเลยพี่ชายเล่นไปเลยพี่ชาย
โดนซ้ำกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำ
คุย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 อ้อเอากูไปพูดกันสนุกปากในขณะที่น้ำร้อนกูยังไม่หยุดอาบทำลายอาชีพแม่งก็สุดบาปไอ้พวกที่ว่าเจ๋งอยู่ๆก็หลุดฉากตีผู้หญิงแม่งก็สุดกากแถมเตะหมาแม่งก็สุดหยาบต่อยเด็กๆแล้วทำเป็นอุกอาจต้องมีพลาดสักวันเลยถ้ามึงหลุดกาดก็เพราะชีวิตมันไม่รังไม่จีถึงวันที่ลมมันไม่พัดไม่วีวัวไม่ผูกไม่ลูบไม่ตีไม่เหลือความรักให้พักให้พลีหลังจากนี้คือกูไม่มีไอ้ที่ผ่านไปคิดว่าให้ฟรีและที่ทำทานไปไม่เครียดไม่ซีไม่หล่อพร่ำเพรียกไม่เรียกไม่รีและก็ไม่ใช่ว่าไม่เศร้าที่ทำแรปเปอร์ตายไปทั้งคนพอปล่อยเพลงหนึ่งมึงก็โดนไปยับปล่อยไปอีกปั๊บหายไปทั้งวง reaction มึงอวยทั้ง
เพื่อนมาหน่อยเอาเพื่อนมาหน่อยเอาเพื่อนมาหน่อยสวย
โดนกูพาทัวร์ทั้งขึ้นทั้งลงไบโพล่าแดกทั้งขึ้นทั้งปลงพวกแขก
จัดโดนยิงจัด
กูล้มกูล้ม
ดีแบบมึง
เล่นกลางเล่นกลาง
ไม่อินทำยังไงกูก็ไม่ชินรันกันแทบตายยังไม่มีน้ำให้กินแอกเป็นน้ำไหลไปให้ดินหน้ามึงใสแต่ว่าใจไม่จริงเชิญเลยเชิญหลอก
เจ็ดนะหายสาม
ให้ มึงยืนยันว่ายังไม่ใช่คิงอ้อคุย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 
กลางนั้นเลย
คุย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 
ชุบอยู่กู
สู้ไม่ละเวียนในกายมันเป็นเรื่องง่ายๆเพราะแค่เตรียมตัวตายปากบอกเป็นกลางทำไมเอียงไปไปทั้งที่มีโอกาสแต่มึงไม่เรียนไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย ศพมาน้องดูศพมาลบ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 เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรแล้วคุยอะไรสัตว์คุยอะไรคุยอะไรตายบ้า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 
อย่าถือศพไปให้มันดิ
ตายป่ะไอ้สัตว์ไอ้ควายแล้วตายป่ะไอ้เหี้ย